ออมทรัพย์ดิจิทัลโปรฟิตดอกสูงสุด 1.75% เปิดเลยที่แอป LHBU จาก LH Bank
ขอสลับไปดูเรื่องของความร้อนแรงที่คาบสมุทรเกาหลีกันบ้างนะคะ ล่าสุดเนี่ยทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของเกาหลีใต้ ได้ออกมาพูดคำหนึ่งต้องใช้คำว่าเป็นคำที่ค่อนข้างรุนแรงทีเดียวนะคะบอกว่าถ้าเกาหลีเหนือยังไม่หยุดยั่วยุนะคะ เกาหลีเหนือจะต้องเผชิญกับการทำลายล้างอย่างหนัก แปลมาจากภาษาอังกฤษที่ใช้คำว่า hell destruction นะคะ hell of destruction ซึ่งก็แปลมาจากคำภาษาเกาหลีอีกทีหนึ่ง เพราะฉะนั้นมันคือการทำลายล้างแบบรุนแรงมากจริงๆนะคะ ซึ่งคำเตือนของเกาหลีใต้ออกมาแบบนี้หลังจากที่ทางเกาหลีเหนือเนี่ยบอกว่าจะเลิกปฏิบัติตามข้อตกลงด้านการทหารระหว่างสองเกาหลีที่มีขึ้นเมื่อปี 2018 ซึ่งเกาหลีใต้บอกว่าก่อนหน้านั้นนะคะจะไม่ปฏิบัติตามข้อตกลงเรื่องนี้เนี่ยบางประการ เพราะว่าเกาหลีเหนือเนี่ยมีการส่งดาวเทียมสอดแนม หรือว่าดาวเทียมจารกรรมทางการทหารเนี่ยขึ้นไปสู่ชั้นอวกาศก่อน ว่ากันง่ายๆก็คือต่างฝ่ายต่างคุกคามอีกฝ่ายนั่นเองนะคะ ซึ่งเรื่องนี้ค่ะทางซินวอนชิกนะคะทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของเกาหลีใต้ ออกแถลงการค่ะในวันนี้บอกว่าเกาหลีเหนือคุณมีแค่2ทางเลือกเท่านั้น คุณจะเลือกสันติภาพ หรือคุณจะเลือกที่จะถูกทำลายล้าง และหากว่าเกาหลีเหนือยังมีพฤติกรรมที่บ้าบิ่นทำลายสันติภาพก็จะมีเพียงแค่การทำลายล้างแบบนรกแตกเท่านั้นที่รอคอยพวกคุณอยู่ และก่อนหน้านี้นะคะรัฐมนตรีชินก็เคยลั่นเอาไว้ว่า หากว่ามีสงครามเกิดขึ้นจะโจมตีหัวใจและศัตรูศีรษะของศัตรูให้ถึง ตายเลยทีเดียว นอกจากนี้นะคะเกาหลีใต้ยังเตรียมยกระดับกองทัพทั้งเรื่องของการปล่อยดาวเทียม การปรับปรุงสวัสดิการของทหาร เพื่อยกระดับเรื่องของกองทัพนะคะแล้วก็การเสริมสร้างระบบการป้องกันแบบ3แกนของเกาหลีใต้ เพื่อหวังจะให้รับมือกับเกาหลีเหนือได้ดีขึ้นกว่าเดิม โดยเมื่อวันอังคารที่ผ่านมานะคะทางกระทรวงกลาโหมของเกาหลีใต้เนี่ยได้มีการของงบประมาณเพิ่มเติมนะคะเพื่อที่จะ ให้ได้งบเพิ่มขึ้น 4.5% เพื่อยกระดับระบบ 3 แกน ด้วยการให้มีเรือดำน้ำมากขึ้น มีเครื่องบินเจ็ตล่องหน F-35A แล้วก็ระบบป้องกันขีปนาวุธที่ทันสมัยมากขึ้น แต่อย่างไรก็ตามที่ผ่านมาเนี่ยเกาหลีเหนือก็ปกป้องโครงการขีปนาวุธและโครงการนิวเคลียร์ของตัวเอง โดยอ้างว่าเป็นอำนาจอธิปไตยที่จำเป็นเพื่อรับมือกับความเคลื่อนไหวของสหรัฐและชาติพันธมิตร ส่วนหนังสือพิมพ์โรดองซินมุนของเกาหลีเหนือก็ชี้นะคะว่าความก้าวร้าวและความพยายามในการกุมอำนาจของสหรัฐเพื่อยกระดับพันธมิตรเป็นตัวการที่ทำให้เกิดความตึงเครียดในภูมิภาคนี้ และไม่เพียงเท่านี้นะคะในวันนี้เช่นเดียวกันทางสถาบันเกาหลี เพื่อการรวมชาติของรัฐบาลเกาหลีใต้เนี่ยก็เปิดเผยรายงานประจำปี พบว่าเกาหลีเหนือจะยั่วยุทางการทหาร และจะมีการทำสงครามจิตวิทยาเพื่อยกระดับความตึงเครียดต่อการเลือกตั้ง ทั้งในเกาหลีใต้แล้วก็สหรัฐอเมริกาในปีหน้า 2024 นี้ด้วยนะคะ ซึ่งปีหน้าเนี่ยจะมีการเลือกตั้งหลายเรื่องเลย และถือว่าจะเป็นปัจจัยสำคัญในการชี้วัดนโยบายต่างประเทศของเกาหลีเหนือด้วยนะคะปีหน้าเนี่ยการเลือกตั้งก็จะมีทั้งเดือนมกราก็คือเลือกตั้งไต้หวัน เดือนมีนาคมเลือกตั้งรัสเซีย เดือนพฤศจิกายนเลือกตั้งสหรัฐ ส่วนในช่วงเดือนเมษายนนะคะจะเป็นการเลือกตั้งของเกาหลีใต้ แต่ว่าไม่ใช่เลือกประธานาธิบดี เป็นการเลือกสภานิติบัญญัตินะคะ300 คนนั่นเอง ซึ่งการเลือกตั้งในแต่ละจุดแต่ละประเทศเนี่ยมันล้วนมีความเป็นไปได้ว่าเกาหลีเหนือ จะยกระดับความตึงเครียดในคาบสมุทรเกาหลี ด้วยการใช้การยั่วยุทางการทหาร หรือว่าการโจมตีทางไซเบอร์โดยจะพุ่งโจมตีการเลือกตั้งของพันธมิตรสหรัฐนะคะด้วยอาจจะด้วยหลากหลายวิธี เช่นการโชว์สรรพกำลังทางการทหารเป็นกรณีพิเศษในช่วงที่จะมีการเลือกตั้งก็เป็นได้นะคะ อันนี้เป็นสิ่งที่สถาบันเกาหลีเพื่อการรวมชาติของรัฐบาลเกาหลีใต้เนี่ยได้มีการเปิดเผยรายงานประจำปีออกมานั่นเองค่ะ
ขอบคุณที่ติดตามรายการ TNN World Today นะคะ คุณผู้ชมอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์แล้วก็กดแชร์ทุกๆ ช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 นะคะ จะได้ไม่พลาดในการติดตามทุกรายการสด แล้วก็คลิปวิดีโอที่น่าสนใจอื่นๆ อีกมากมายเลยค่ะ